ขาหมู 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 ขาหมู
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ กลับมาพบกับพวกเราสามคนอีกแล้วนะคะ กับรายการ
Zoo to Home Come back อีพีสองค่ะ
Zoo to Home Come back อีพีสองครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาทำความรู้จักกับครอบครัวฮิปโปโปเตมัสนะคะ
ใช่แล้วค่ะ แค่เอ่ยชื่อนะคะ ท่านผู้ชมก็จะทราบอยู่แล้วนะคะ ว่าดาวเด่นในส่วนแสดงนี้นะคะ เป็นตัวไหนกันบ้างนะคะ
ใช่
ท่านผู้ชมลองทายดูนะครับว่ามีดาวเด่นตัวไหนบ้างนะครับ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าซุปตาของสวนสัตว์เปิด
ใช่ค่ะทายเข้ามาเลยค่ะ
Khao Kheow นั้น เป็นตัวอะไรลองทายกันเข้ามานะคะ
ครับผม
ถ่ายเข้ามาเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ไปดูซุปตากันดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะ มีคนทายถูกแล้วนะคะพี่อาร์ม
อ้าวใช่ครับมีซุปตาของสองตัวนั่นเองนะครับ ก็คือแม่มะลิและก็น้องขาหมูนั่นเองนะครับ แล้วท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่า
ใช่
น้องขาหมูนะครับ มีแฟนเพจของตัวเองด้วยนะครับ มีผู้ติดตามและมีแฟนคลับมากมายเลยครับ เยอะกว่าพิธีกรอีกครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าพิธีกรนะคะยังไม่มีใครรู้จักเลย แต่เจ้าขาหมูนั้นแฟนคลับเป็นแสนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับพิธีกรเลยค่ะ กระแตค่ะ
อาร์มครับ
จีนค่ะ อย่าลืมติดตามพิธีกรแล้วก็รายการด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
เรารู้จักพิธีกรกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูน้องขาหมูกันเลยครับ
เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเจอขาหมูนะคะ
ค่ะ ระหว่างทาง นี่เลยค่ะ ใหญ่กับเรียมนะคะ อันนี้ก็จะเป็น
อันนี้เป็นพ่อใหญ่นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ว้า
อยู่กันเป็นคู่เลย
ว
โอ
อ้าปากรอแล้วนะคะ
้
ท่านผู้ชมที่เข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ใหญ่ ตัวนี้นะคะเขาอยู่กันเป็นคู่สองคนนะคะ คือพ่อใหญ่กับแม่เรียมนั่นเอง
ใหญ่ อย่าลืมกดใช้กดกดไลค์กดกดไลค์กดแชร์มาด้วยนะคะ
โอ้โห อ้าปากกว้างเลยนะครับ
ขอบคุณคุณอากิโนะยิมนะคะ ที่ส่งดาวเข้ามานะคะหนึ่งร้อยดวงนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ คุณเจินเจินนะคะ หากอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะคะเก้าสิบเก้าดวงนะคะ
ไปค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมตัวอื่นกันต่อนะคะ นี่นะคะเป็นเส้นทางชมฮิปโปโปเตมัสในสวนสัตว์เปิด
ไปค่ะ
Khao Kheow ของเรานะคะ
ไปครับ เดี๋ยวเราไปหาซุปตากันเลยครับ
นู่นเลยซุปตาของเราเซเลบที่แท้ทรูนะคะ น้องขาหมูค่ะ เจอแล้วนะคะ นี่น้องขาหมูกับแม่นั่นเอง
เดี๋ยวเราไปชมกันใกล้ๆดีกว่านะคะ
ใช่ค่ะ คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าแม่ของน้องขาหมูนั้นชื่ออะไรคะ ถ้าใครรู้แล้วลองคอมเมนต์ให้เราหน่อยนะคะ ว่าเป็นแฟนคลับตัวจริงหรือเปล่า
คอมเมนต์เข้ามาเลยนะคะ
โอ้โห
คอมเมนต์มาเลยค่ะ
อ้าปากรอเลยนะครับ
มีใครตอบถูกด้วย
ขอบคุณผู้สนับสนุนดาวให้เราด้วยนะคะ คุณธนิตา คุณคุ้มแก้วค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ คุณ คุณวาริตาด้วยนะคะ ส่งดาวมาให้ห้าสิบดวงนะคะ
เอาให้เองเลยนะ
นี่นะคะน้องขาหมูค่ะ เซเลบสวนสัตว์เปิด Khao Kheow ผู้ติดตามเป็นแสนเลยนะคะ
ตอนนี้กำลังโอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวให้
อร่อยเลยนะ
ให้พี่อาร์มป้อนอือหือเสียงเคี้ยวกรุบกรุบ ค่ะสำหรับนี่นะคะส่วนแสดงตรงนี้นะคะก็จะเป็นส่วนแสดงฮิปโปนะคะพี่อาร์มรู้หรือไม่คะว่าฮิปโปเนี่ยเป็นสัตว์บกสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำหรือสัตว์น้ำคะ
ครับ ฮิปโปเป็นสัตว์ บกแน่นอนครับ
โอ้โห
แต่ว่าพฤติกรรมของฮิปโปทั้งหมดอยู่ในน้ำทั้งหมดเลยครับ
ใช่ค่ะ
ทั้ง
ไม่ว่าจะเป็น
กิน นอนขับถ่ายผสมพันธุ์หรือว่าเกิดลูกนะครับ
นอน คลอดลูกค่ะ
ทุกอย่างอยู่ในน้ำหมดเลยแต่ว่าเป็นสัตว์บกครับ
อ๋อ
ใช่ค่ะ แต่ว่าไม่ใช่สัตว์บกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะคะเพราะว่ามีตัวที่ใหญ่กว่าเขา
ใช่แล้วค่ะ
นั่นก็คือพี่ช้างนั่นเองนะคะ เป็นสัตว์บกเลี้ยงลูกด้วยนมที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
และท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าสีแดงๆบนตัวฮิปโปนั้นนะครับ
นอก
เป็นอะไรกันแน่นะครับ
เป็นอะไรคะพี่อาร์ม
อ่าสีแดงๆที่อยู่บนตัวของฮิปโปนะครับจะเป็นเหงื่อของฮิปโปนะครับ เหงื่อของฮิปโปนะครับจะมีลักษณะคล้ายเลือดนะครับเป็นสีแดงนะครับ
ใช่ค่ะ เหงื่อเขานะคะ มีไว้เคลือบผิวหนังเพื่อปกป้องเขานั่นเองนะคะ ขาหมู
เห็นน้องขาหมูน่ารักแบบนี้นะครับแต่ตามธรรมชาติแล้วฮิปโปนั้นเป็นสัตว์ที่มีนิสัยดุร้ายมากนะครับ
ใช่ค่ะ โหดมากเลยนะคะ เจ้ารถถังของเราในวันนี้
มีคุณผู้ชมนะคะคุณเบลล่านะคะถามถึงแม่มะลิเข้ามานะคะเดี๋ยวเราจะไปพาชมกันนะคะแต่ตอนนี้ดูน้องขาหมูกับแม่สีพิงก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ คุณชัตติมาทายถูกนะคะ
ค่ะ
ว่าแม่ขาหมูชื่อสีพิงค์ใช่แล้วค่ะ
โอ้ มีคนทายถูก่ด้วย
เอ อแม่สีพิงนี่ถ้าออกชื่อแบบ
อินเจอร์อินเจอร์หน่อย
อินเตอร์อินเตอร์หน่อยนี่เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
สีพิงค์ค่ะหรือว่าชมพูนั่นเองนะคะ
โอ้โหสีพิงค์นะครับ
<laughs>
อ่านดีๆนะคะ สีพิงค์
อ่ะพี่อาร์มขาเห็นเขาน่ารักน่ารักแบบเนี้ยจริงๆเขาเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างจะดุร้ายนะคะ
ครับ ใช่ครับ เพราะว่าเขาเป็นสัตว์ที่ตามธรรมชาติแล้วเขาจะเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างจะหวงถิ่นของตัวเองนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
มีอาณาเขตของตัวเองนะครับ
ใช่ค่ะโดยเฉพาะเพศผู้นะคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะเขาจะดุร้ายมากนะคะ
จะหวงอาณาเขตมาก
ในช่วงฤดูผสมพันธุ์อันนี้ก็จะโหดเป็นพิเศษนะคะ ฮิปโปเป็นสัตว์สังคมนะคะ อาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูงค่ะ
แล้วก็สังเกตนะครับว่าฮิปโปนั้นมีเขี้ยวที่ยาวมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะแรงกัดของเขาค่อนข้างจะ
แรงครับ
อืมใช่
ก็คือสามารถกัดจระเข้ขาดได้ในการกัดครั้งเดียวได้เลยนะครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่
อาวุธของเขาเลยนะคะ ก็คือเขี้ยวนั่นเองนะคะ ส่วนผิวหนังของเขานั้นมีความหนา สองถึงสี่ นิ้วกันเลยทีเดียวนะคะ
คุณแม่หลับแล้วคุณแม่หลับแล้วมาหาคุณแม่หน่อย
อ๋อคุณแม่ไม่ได้กินใช่ไหม ส่องแม่หน่อยค่ะ แม่อยากเกิดบ้าง
โอ้ยงอนเลย
<laughs>
รอจนมา
เห็นตัวขนาดนี้นะคะท่านผู้ชมน้ำหนักของน้องเนี่ยกับคุณแม่เนี่ยราวๆประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กิโลกรัมถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ถ้าเป็นเพศเพศเมีย
เห็น เห็นตัวใหญ่แบบนี้นะครับบนบกก็วิ่งเร็วเหมือนกันนะครับ
อืมใช่แล้ว
ใช่ค่ะหรือว่าที่เขาบอกกันว่าอ้วนพริ้วนั่นเองนะคะ คือเจ้าฮิปโปโปเตมัสนี่เอง ผิวหนังของเขานะคะ เมื่อกี้นี้เรายังพูดไม่จบนะคะ เขา หนังหนา สองถึงสี่ นิ้วนะคะ แม้แต่สิงโตถ้าจะกินหรือทำร้ายเขาจะกัดเขาไม่เข้านะคะ สิงโตบอกว่ากัดจระเข้ง่ายกว่าค่ะ อายุของฮิปโปสังเกตได้จากตรงไหนคะ เดี๋ยวตรงนี้เราจะลองถามพี่ keeper ของเขานะคะ เดี๋ยวให้พี่ keeper มาตอบคำถามดีกว่าค่ะ
ได้
พี่ keeper คะเชิญทางนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ ทางนี้ค่ะ
มาที่เว้นเร็ว
บอกลักษณะเด่นๆหน่อยค่ะพี่ keeper ค่ะ
หน้าตาไง
อ่าถ้าผิวเนี่ยเข้มแล้วอายุก็จะมากแล้วนะคะ สังเกตนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่าอ่าอาปากอยากกินแล้ว ขอบคุณคุณผู้ชมนะคะ
ดูจากขาหมูนะคะ ว่าหน้าเขาจะเด็กกว่าแม่ ขาหมูมาทางนี้หน่อย ขาหมูมายืนใกล้ๆแม่หน่อย ขาหมูมายืนใกล้ๆแม่หน่อยเร็ว
หมูนี่ หมูมานี่
หมูอ้าวงอนเราซะงั้นน่ะ
งอนเลย
แม่แม่อาปากรอเลยแม่อาปากรอแล้ว
เอาขาหมูให้มาใกล้ๆแม่แล้วงอนทำไมอ่ะ เดี๋ยวให้กินตรงนี้ หมูมาลองเทียบหน้ากับแม่หน่อยสิ ใครแก่กว่ากัน
หมูมาเร็วมาขาหมูมามาเร็วมา
แม่บอกแม่รอนานแล้ว
อ่ะ อ่า
แม่บอกแม่รอนานแล้ว
ใช่ค่ะคุณอัชราผิวเข้มคืออายุมากแล้วถูกต้องนะคะ
เกิดก่อนอายุมาก
ขอบคุณคุณปาล์มโอลิฟนะคะ สนับสนุนดาวให้เรานะคะ คุณผู้ชมสามารถเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะคะ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดสนับสนุนดาวนะคะ คุณชินวัฒน์บูมนะคะ ส่งดาวให้เราถึง สามร้อยสิบ ดวงด้วยกัน สวนสัตว์ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ
มีคุณคัญจนาด้วยนะคะ ส่งดาวเข้ามานะคะ ขอบคุณด้วยนะคะ เราดู เราดู เราดูน้องขาหมูกับแม่มะลิแล้วนะคะ เอ้ยไม่ใช่น้องคุณแม่สีพิงพูดผิด
แม่สีทิ้ง แม่มะลิเรายังไม่ดูเลย
พิธีกรก็คิดถึงแต่แม่มะลิ เรายังไม่ไปดูแม่มะลินะคะ อ่า ตอนนี้พี่คิปเปอร์อาบน้ำให้แล้วนะคะ เมื่อกี้เขา อย่างที่ท่านผู้ชมทราบนะคะ เวลาที่ผิวหนังแห้งเนี่ยเหงื่อของเขาก็จะทำหน้าที่นะคะ เป็นสีคล้ายๆสีเลือดนะคะขับเหงื่อบนผิวหนังนะคะ
เที่ยวใหญ่เที่ยวใหญ่ก็จะไปไปเยอะ ครับใช่ครับ
นี่ใครถามขนาดนี้เลยเหรอ โทรมาถามเลยเหรอ
ตอนนี้นะคะสวนสัตว์เปิด Khao Kheow ของเราปิดให้บริการชั่วคราวอยู่นะคะ คุณผู้ชมสามารถรับชมสวนสัตว์แบบออนไลน์ได้ในทุกวันพุธและวันเสาร์นะคะ กับรายการ
หมูนี่หมูมา
Zoo to Home Come Back ค่ะ และวันเสาร์นะคะ
หมูนี่
เป็นรายการ Zoo to You Exclusive ค่ะ จะมีแขกรับเชิญพิเศษในทุกๆวันเสาร์นะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ
พี่คิปเปอร์กำลังทำความสะอาดให้นะคะ
อาบน้ำชุ่มฉ่ำเลยครับ
ออกน้ำชอบใจนะคะ ขอบคุณคุณพรทิพย์ด้วยนะคะ ส่งดาวมาให้เรานะคะ
หมูนี่หมู หมูนี่
เดี๋ยวเราจะไปดูตัวไหนกันติดตามด้วยนะคะ
หมู
เราไปทำความรู้จักกับตัวอื่นกันดีกว่าครับ
เรียกหมูโชว์ไหม หมูโชว์ตัวหน่อย
คุณอรพันธ์ถามมาว่าถ่ายแม่มะลิไปหรือยังคะ เรายังไม่ไปนะคะ
ยังค่ะ
ไม่เลยไม่ขึ้นหรอก นอน หมูอ่ะ อาปากเร็ว ขาหมู
ขาหมูอ้าปากโชว์หน่อยค่ะ
อ่า
โอ้โห อันนี้ล้างปาก เมื่อกี้กินอาหารเสร็จแล้วนะคะ ทำความสะอาดช่องปากกันนิดนึง
อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ท่านไหนที่เข้ามาชมนะคะ
ขอบคุณคุณเมสมานนะคะ ส่งดาวให้เรา สี่สิบห้า ดวง คนนี้เราจำได้นะคะ เป็นแฟนคลับสนับสนุนดาวเรามาตลอดเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ไปกรงนกใหญ่ได้ค่ะ เดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะพาไปชมนะคะ ติดตามไว้เลยค่ะ
มันเป็นเอง
คุณหนูนาค่ะ ขอบคุณคุณหนูนาด้วยนะคะ ส่งดาวมาให้เรานะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไป
สวัสดีผู้เข้ามาใหม่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนแสดงฮิปโปโปเตมัสค่ะ ตอนนี้เราพบกับน้องขาหมูอยู่นะคะ ซุปตาของสวนสัตว์เปิด Khao Kheow ค่ะ ขอบคุณคุณกิตติประภานนท์นะคะ ส่งดาวให้เราห้าสิบดวงค่ะ ได้ความรู้ดีมากลูกสาวชอบมาก ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ค่ะ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ
คุณกมลวรรณค่ะสนับสนุนดาวให้เราห้าสิบดวงค่ะ
คุณกมลวันใช่ค่ะ
ไปหุบเสือป่า
ที่ปัณพัฒน์ถามมาไปหุบเสือป่า
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวติดตามเพจสวนสัตว์ไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมหุบเสือป่าอย่างแน่นอนค่ะ
เมื่อกี้บอกพี่น้องน้องปัณพัฒน์นะคะถามมา
ขาหมู โอ้โห โชว์อะไรคะเนี่ย
โอ้ยบ้วนปากโชว์
แม่
มีท่านผู้ชมถามเข้ามาคุณผู้ชมถามเข้ามาว่าไปหาน้องหมูตุ๋นกับหมูหวานด้วยไหมคะ
ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะพาชมฮิปโปใหญ่ก่อนนะคะ หรือว่า Common Hippopotamus นะคะ
หมูอย่าคาบ
น้องค่ะ น้องหมูตุ๋นและน้องหมูหวานเป็นฮิปโปแคระนะคะ
หมู
เดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะพาไปชมบ้านเขากันนะคะ และครอบครัวฮิปโปแคระค่ะ
มีคุณผู้ชมอดดูเพนกวินด้วยนะคะ
แม่ ดูแม่ถือทิ้งไหม
แม่แม่ง่วง
ขาหมูทำไม
แม่ง่วงแล้วแม่หลับ
แม่ง่วง
แม่หลับแล้วแม่บอกแม่ไม่ไหวแล้ว
กินอิ่มแล้วน่าจะเป็นเวลาพักแล้วเหรอ
อากาศดีก็เลยง่วงครับ
ใช่ค่ะ วันนี้ที่สวนสัตว์เปิด Khao Kheow ของเราอากาศดีมากๆเลยนะคะ เหมือนฝนจะตก แต่ยังไม่ตกค่ะ
ขอบคุณคุณพันพัชนันด้วยนะคะส่งดาวมาให้นะคะหนึ่งร้อยดวงนะคะ
เดี๋ยวเราลองกลับไปดูแม่มะลิกันไหมคะ คุณผู้ชมอยากดูแม่มะลิไหมคะ คอมเมนต์มาให้เราหน่อยค่ะ เมื่อกี้เราเดินผ่านแม่มาแล้ว แต่ว่าแม่แอบนอน เดี๋ยวเราลองเดินกลับไปดูอีกทีนึงนะคะ ไปกันเลยค่ะ ขาหมูบ๊ายบาย
ไปเล ย
ขอบคุณคุณสลาชัยนะคะ ขอให้ดูแลสุขภาพเช่นกันค่ะ
โอ้
ตอนนี้ยังไม่มีกำหนดเปิดนะคะ
เฮ้ย
บ๊ายบายขาหมูไปก่อนนะ
ไปค่ะ
หมู หมู
มองหน่อยไม่มองแล้ว กลับไปดูแม่มะลิกันค่ะ
โอ้ไปข้ามไปยาก
ไปค่ะ
เหรอ ไปครับเราไปดู แม่มะลิกันครับว่าแม่มะลิจะตื่นหรือยัง นะครับ
ไปค่ะ
เพราะแม่มะลิเขา เรียกว่าอายุเยอะแล้วครับเขาก็ พักผ่อนเยอะ
ใช่ คุณยายนะคะ อายุเยอะมากๆ แก่มากแล้ว เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าคราวนี้จะตื่นหรือยัง หมูเล่นกับพ่ออยู่ <laughs> ขอบคุณคุณปัญญสิทธิ์นะคะ ส่งดาวให้เรา เจ็ดสิบห้า ดวงสวนสัตว์ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชมสามารถเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะคะ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์เพจสวนสัตว์ แล้วก็แชร์ไลฟ์นี้ให้กับท่านอื่นๆได้รับชม เที่ยวสวนสัตว์ออนไลน์ของเรานะคะ นอกจากส่งดาวแล้วคุณผู้ชมสามารถสนับสนุน เป็นเงินนะคะ หรือให้เป็นค่าอาหารสัตว์หรือว่ายารักษาโรคได้นะคะ
อ้าว ระหว่างทาง
ระหว่างทาง
ระหว่างทางค่ะนี่พี่ถั่วแดง
อันนี้ใครครับอันนี้ใครครับ
ถั่วแดงค่ะ
อ๋อถั่วแดง
ฮิปโปเพศผู้นะคะกำลังหลับอยู่เลยนะคะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งพฤติกรรมของฮิปโปนะครับก็คือการนอนหลับในน้ำนั่นเองนะครับ
ใช่ ใช่
ใช่ค่ะเขาอยู่ในน้ำได้เก่งมากเลยใช่ไหมคะพี่อาร์ม
ค่ะ
ใช่ครับแล้วเขาสามารถดำน้ำได้นานถึงกี่นาทีครับพี่จีน
ประมาณให้ท่านผู้ชมทายมาดีกว่า กี่นาที มีใครตอบถูกไหมคะ
คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าฮิปโปสามารถดำน้ำได้กี่นาที
<laughs>
คอมเมนต์มาให้เราหน่อยนะคะ
มีใครตอบถูกไหมเอ่ย
ขอบคุณคุณพันพัชนันนะคะ ส่งดาวให้เราสองร้อยดวง ขอบคุณมากเลยค่ะ แฟน แฟนคลับน้องขาหมู เดี๋ยวเรามาดูแม่มะลิกันนะคะ ว่าแม่มะลิจะตื่นหรือยังนะ
สิบนาทีครับ ปันนะคะ มีน้องปัณทัศน์นะคะ ตอบเข้ามานะคะ สิบนาทีครับนะคะ
อ่าฮิปโปนะครับสามารถกั้นหายใจในน้ำได้ ห้าถึงหก นาทีเลยนะครับ
ประมาณนะคะอะไรประมาณ
ครับผม
ห้าถึงหก นาทีนะคะ มีคนตอบถูกด้วยอ่ะ
โอ้โห
คุณอัชรา ห้า นาทีนะคะ
เก่งมากเลยครับ
ใช่ค่ะ คุณอัชราน่าจะเป็นแฟนคลับฮิปโปของเรานะคะ
แฟนคลับตัวจริง
ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณคุณแองกี้นะคะ สับส่งส่งดาวให้เรา เจ็ดสิบห้า ดวง แม่มะลินะคะ
เออ
ตรงนู้นนะคะ ที่กล้องส่องอยู่นะคะ
ที่เราเห็นนี่ไม่ใช่ก้อนหินนะครับเป็นแม่มะลินอนอยู่นะครับ
ใช่หลังของเขาแม่จะนอนเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าปีนี้แม่มีอายุถึง ห้าสิบหก ปีแล้วนะคะ ในเดือนกันยายนนี้นะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเดือนหน้า
คะ
วันที่แปด
ก็วันเกิดแม่มะลิแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคุณ
ใช่ค่ะวันที่แปด
โอ้
ผู้ชมรู้ไหมคะว่าแม่มะลิของเราเกิดวันที่เท่าไหร่
นี้ อ้าว
คอมเมนต์มาหน่อยค่ะ
เมื่อกี้บอกใบ้ไปแล้วนิดนึงอาจจะได้ยิน
เอาไหน ลองลองเรียกแม่มะลิสักสักหน่อยไหมครับเผื่อแม่มะลิจะตื่นขึ้นมานะครับ
มาลี
<laughs>
ไม่มีเสียงตอบรับเลย
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากแม่มะลินะครับ
แม่มะลิ
แม่มะลิหลับไปแล้วนะคะ อยากไปเที่ยว อดใจรอนะคะ ตอนนี้สวนสัตว์ยังปิดให้บริการอยู่นะคะ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ดูแลตัวเองให้รอดปลอดภัยจากโควิดนะคะ สวนสัตว์เป็นกำลังใจให้ผู้ชมทุกท่านค่ะ ขาหมูเล่นกับพ่อเขานะคะ
อ่า อ่านะ
ถ้านักท่องเที่ยวจะทำแบบนี้ได้ไหมพี่อาร์ม
ไม่ได้ครับ อันนี้ต้องเฉพาะเจ้าหน้าที่เท่านั้นนะครับ เพราะว่า
ใช่ค่ะ
ฮิปโปเขาก็ยังมีนิสัยที่ดุร้ายอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ
ค่อนข้างจะอันตรายนะคะ
ฮิปโปเป็นสัตว์ที่โหดและดุร้ายมากนะคะ
หลายหลายท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ ฮิปโปที่นี่พ่นน้ำได้นะครับ
พญานาคหรือเปล่า
<laughs> นี่มีคุณอัชรานะคะ ตอบถูกอีกแล้วนะคะ เกิดวันที่แปดค่ะ กันยานะคะ
โอ้โห แฟน
ใช่
แฟน
คลับ
ค่
คลับตัวจ
แม่มะลิ
ะ
ริง
แน่ๆเลย
ถูกต้องค่ะ
แปดกันยานะคะ คุณสลาชัยก็ตอบถูกนะคะ
ใช่ค่ะ ตอบไม่ถูกไม่เป็นไรนะคะ เรายังให้ชม สวนสัตว์ออนไลน์เหมือนเดิมนะคะจะเป็นตัวอะไรต่อไปกดติดตามเพจสวนสัตว์ของเราไว้ด้วยนะคะ
ไลฟ์ <laughs> ไลฟ์ของเราเหมือนเดิม
ขอบคุณคุณเอมมี่ค่ะ ส่งดาวให้เราห้าสิบดวงติดต่อกันเลยนะคะ
อ่าวันนี้ก็ได้เวลามาประมาณ ยี่สิบน้อยๆแล้วนะคะเราก็เดี๋ยวจะส่งท้ายให้คุณผู้ชมนะคะ
ใช่ครับ
ดูแม่สีคิงกับน้องขาหมูนะคะแล้วก็
ครับ
อย่าลืมนะคะ ติดตามชมนะคะ อาทิตย์หน้าด้วยนะคะวันพุธ
เอ๊ะเอ๊ะแว่วๆมาว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายเราจะมีกิจกรรมอะไรอีกนะครับ
ใช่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 ใช
ใช่ค่ะ อีก่หนึ่งกิจกรรมนะคะ ช่วงบ่ายนี้นักท่องเที่ยวสามารถให้อาหารสัตว์ออนไลน์กับทางสวนสัตว์เปิด Khao Kheow นะคะ เป็นกิจกรรม feeding ออนไลน์ค่ะ
Feeding ออนไลน์ค่ะ
อ่า เราก็ไปลุ้นกันนะครับว่าบ่ายนี้เราจะให้อาหารน้องตัวไหนนะครับ
ค่ะ ท่านผู้ชมท่านไหนอยากจะให้อาหารนะคะ อย่าลืมนะคะ ติดตามชมช่วงบ่ายนะคะ สนับสนุน ให้เรามาได้นะคะ
เดี๋ยวเราจะเอาอาหารมา ให้อาหารแทนคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ที่ไม่สามารถมาเที่ยวชมสวนสัตว์ได้ในขณะนี้ค่ะ เราจะเป็นตัวแทนในการให้อาหารสัตว์นะคะ ช่วงบ่ายจะเป็นกิจกรรม feeding show ค่ะ นักท่องเที่ยวสามารถสนับสนุนดาวเพื่อเป็นค่าอาหารสัตว์ให้นะคะ ตอนนี้เขากำลังจะกลับ ลงไปนอนอีกแล้ว
นอนในน้ำนั่นเองนะครับ
ทุกอย่างในน้ำนะคะ
ทำกิจกรรมทุกอย่างในน้ำแต่ว่าเป็นสัตว์บกนะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้แม่สีพิงลงน้ำแล้วนะครับ
ขาหมู
เร็วเร็ว
ขาหมูมีคนแอบมองอยู่นะ
ขอบคุณคุณลมิดาด้วยนะคะ ส่งดาวมาให้นะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณหนิงบูลินนะคะ ส่งดาวให้เราสามสิบห้าดวงค่ะ
งอน
สำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาลงแล้วค่ะ
ก็จะส่งท้ายด้วยภาพน้องขาหมูนะค
อ่าน้องขาหมู
ใช่ค่ะพบ
ะ
แล้วเนี่ย
กับพวกเราใหม่นะคะใน อี พี ที่สามค่ะวันพุธ
ครับ
ใช่
หน้าจะเป็นตัวอะไรนั้น ติดตามชมสวนสัตว์เปิด Khao Kheow ทางเพจ เฟสบุ๊ค ไลฟ์ นี้นะคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีคร
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย